นำเรียนตั้งแต่ 300 ล้านปีมา กระบีของเรามีความเป็นมาอย่างไร ในวันนี้ท่านอาจารย์ดวล ดำดี ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดกระบี ผู้ซึ่งมีความผูกพันกับเมืองนี้ เรื่องราวของศิลปะวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีประวัติศาสตร์ เรื่องราวต่อไปนี้ท่านประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดกระบี ท่านอาจารย์ดวล ดำดี จะนำเรียนโดยสรุปตามเวลาที่กำหนดประมาณ 10 นาที แล้วหลังจากนั้นเราก็จะได้เข้าสู่การแสดงการอาจารย์จอยครับ ครับในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านอาจารย์ดวล ดำดีครับเรียนเชิญครับ
เรียนท่านแม่ทัพ ภาค 4พลโทอุดมชัย ธรรมสา โรรัตน์ ท่านผู้ว่าการจังหวัดกระบี พี่น้องชาวจังหวัดกระบี และผู้ชมที่เคารพทุกท่าน กระผมครูดวล ดำดี เป็นคนกระบีโดยกำเนิด และอยู่ในแผ่นดินนี้ เป็นเวลา ยาวนาน นับได้ 84 ปีครับ กระผมรู้สึกภาคภูมิใจ ที่ได้มายืนอยู่ณที่นี้ ในโอกาสอันสำคัญยิ่ง ที่พวกเราชาวกระบี ต่างมีความชื่นชมยินดี ในงานเฉลิมฉลองกระบีครบรอบ 140 ปี ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี ท่านประสิทธิ์ โอสถานนท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบีทั้งสอง ท่านสมานแสงสะอาด ท่านอุเทนตันตรีบูล พร้อมด้วยข้าราชการพ่อค้าประชาชน เห็นรวมกันว่า พร้อมใจกันจัดงานใต้ร่มพระบารมี 140 ปีกระบีขอบฟ้าอันดามัน เพื่อให้คนกระบี ได้มาร่วมรำลึกถึงอดีต อันยาวนาน ให้มีความสามัคคีรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณขององค์พระมหากษัตริย์ราชวงศ์จักรีทุกพระองค์โดยเฉพาะรัชกาลปัจจุบัน เมืองกระบี มีกำเนิดมาจากการจับช้างป่า เพื่อฝึกใช้งานในราชการ และเป็นสินค้าส่งไปขาย ต่างประเทศ ที่ สิงคโปร์ มาเลเซีย อินเดีย โดยมีการ ตั้ง พเนียดจับช้าง ที่บ้านกาไส โดยคำสั่งของเจ้าพระยานครน้อย ให้ปลัดเมืองนคร เดินทางพร้อมด้วยคณะ มาตั้งอยู่ณที่กาไสณที่นี้เพราะเป็นที่อุดมสมบูรณ์ ด้วยอาหาร ด้วยป่าไม้ธรรมชาติ และเป็นทางเดิน ของช้างจังหวัดตรังผ่านกระบี่ไป จังหวัด พังงา ที่ปากาไสนี้ ชาวปากาไส พูดเป็น ปริศนาลายแทง มาจนถึงวันนี้ ว่า บ้านเมืองกาไส มีไทร ราก มีไทรรากหลบ มีอ่าวทุงคลอก มีหาดกวางดีติ้ง น้ำตอนไหลนิ่ง ผู้หญิงพุงใหญ่ นี่เป็นปริศนาลายแทงที่พี่น้องชาวกระบี่ในแรกๆรู้กันโดยทั่วไป และต่างก็พยายามที่จะแก้ลายแทงนี้เพื่อหาสมบัติ แห่งเมืองเก่าและแห่งนี้ เมื่อเกิดการจับช้างที่ประกาศใส ก็เกิดชุมชนเกิดหมู่บ้าน หลากหลายมีคนเข้าไปอาศัย จึงตั้งบ้านตั้งเมือง นะครับ โดยในปีพุทธศักราช 2415 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ได้ทรงประกาศ ตั้งเมืองกระบี่ ขึ้น แล้วก็ ตั้งพญา ตั้งหลวงเทพเสนาเป็นผู้ว่าราชการคนแรก ที่ บ้านหินผางตลาดเก่านะครับ ได้รับ การดูแลทนุบำรุง จนได้ยกย่องเป็นแขวงเมือง นะครับ แล้วก็ในปีพ.ศ. 2418 แยกเมืองกระบี่ออกจากจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นเมืองจัตวาโทขึ้นตรงต่อกรุงเทพ ท่านผู้ฟังครับในปีพ.ศ. 2444 พระยารัศดานุประดิษฐ์ เทศาภิบาลมณฑลภูเก็ต ได้ให้ พระยาอุตรกิจพิจารณ์ ย้ายเมืองกระบี่จากหินขวาง มาตั้งอยู่ที่ตำบลปากน้ำณที่ปัจจุบันนี้ เรามีศาลากลางหลังเก่าที่หนึ่งถูกรื้อไปแล้ว โรงพยาบาล ศาลากลางหลังที่สอง ย้ายไปแล้ว ศาลากลางหลังที่สามกำลังทำงานอยู่เวลานี้และจะมีศาลากลางหลังที่สี่เกิดขึ้นในไม่ช้า ในกระบี่ เป็นสถานที่ที่อุดมสมบูรณ์เพราะฉะนั้น พวกเราอยู่ต่างถิ่นอยู่ต่างจังหวัด อยู่ต่างประเทศเช่นชาวจีนเป็นต้น ได้เข้ามาอาศัยอยู่ในกระบี่ตั้งบ้านสร้างกลางเมืองนะครับจากเมืองเล็กๆจนเมืองใหญ่ เรามีกลุ่มคนในกระบี่ ที่สำคัญอยู่สี่กลุ่ม กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มไทยพุทธ ซึ่งอาศัยอยู่แถบ ทางทิศตะวันออก และทิศเหนือ ของจังหวัด กลุ่มที่สองกลุ่มไทยอิสลามตั้งอยู่ขอบ แม่น้ำ ติดทะเล เกาะแกง อยู่ทางทิศตะวันตกและทิศใต้ กลุ่มที่สาม ชาวจีนที่มาจากต่างประเทศ และมีลูกมีหลาน เราเรียกว่าพี่น้องชาวจีน ก็ตั้งทำมาค้าขายทำมาหากินอยู่ในกลุ่มไทยพุทธและไทยอิสลาม กลุ่มที่สี่คือกลุ่ม ไทยคริสต์ ซึ่ง เกิดกลุ่มนี้ขึ้นมาทีหลังจากการสร้างเมืองหลายปีสำหรับกลุ่มสุดท้ายที่เรารู้จักกันดีคือกลุ่ม ชาวเลหรือกลุ่มไทยใหม่จะเรียกว่าอูลังกะวอย ทั้งห้ากลุ่มอยู่กันด้วยความรักสามัคคี รู้รักสามัคคีปรองดอง รวมกันทำกิจกรรม รวมกันทำมาหากิน สิ่งใด ที่ร่วมทำกันได้ ตามความเชื่อของตนก็รวมกันสิ่งใดที่ทำร่วมทำกันไม่ได้ ก็แยกกันทำ ใช้หลัก แสวงจุดร่วมสงวนจัดจุดต่างทำให้คนกระบี่อยู่ด้วยกันสันติสุขตลอดมาเป็นที่สนอกสนใจของสี่จังหวัดภาคใต้ เดินทางมาดูความเป็นอยู่ของคนกระบี่หลายครั้งหลายสมัยครับ ท่านที่เคารพครับ แม้ว่ากระบี่จะมีความสุข จะมีความ เป็นสุขกันทั่วหน้า พร้อมทำหากินกันด้วยอาชีพที่สุจริตเจริญรุ่งเรืองแต่บางครั้งบางคราวเราก็ต้องประสบกับภัยพิบัติ หลายครั้ง เช่นเกิดทุกพิกภัย จากสงครามโลกครั้งที่สองหรือมหาสงคราม บูรพาเกิดทุกพิกภัยข้าวยากหมากแพงเครื่องบริโภคอุปโภค เครื่องไม้ใช้สอยต่างๆขาดแคลนได้รับความเดือดร้อนอดอยากยากไร้ ภัยอีกครั้งหนึ่งคือภัยสึนามิ ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2447 เราต้องล้มตายสูญหายเป็นจำนวนพันๆคน และภัยที่สามเป็นภัยที่เกิดขึ้นใหม่ๆซึ่งเรายังจำได้อยู่ทุกวันนี้คือภัย ดินถล่ม ท่านที่เคารพครับ คนกระบี่ มีความรักสามัคคีกันมาก มีความโอบอ้อมอารีมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เราเจริญรุ่งเรืองได้เพราะเป็นเมืองช้างเพราะมีการจับช้าง ตั้งค่ายที่ปะเนียดจับช้างป่า ที่กาสาย เจ้านครน้อยผู้ให้ สร้างฐานถิ่น เกิดชุมชนคนหลากล้นคนอยู่กิน ยกแผ่นดินเป็นแผงมือสืบเนื่องมา ในแผ่นดินพระปิยมหาราช พุทธศักราช 2415 ตั้งกระบี่ พระประกาศตั้งหวังพัฒนา มีหลวงเทพเสนาว่าราชการ ภายใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์ กระบี่เจริญมั่นคง พระสืบสาน 140 ปีชาวกระบี่จำจดจาน น้อมดวงมารด้วยสำนึกระลึกพระคุณ ท่านที่เคารพ ในโอกาสนี้อันเป็นโอกาสที่ชาวกระบี่ได้มาร่วมเฉลิมฉลองกัน ในวาระที่กระบี่ครบ 140 ปี ทุกคนต่างชื่นชมยินดี ด้วยพระบารมีขององค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินีนาถ เราถวายความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาคุณแด่ท่าน พระบรมวงศานุวงศ์ จึงขอเชิญชวนให้พี่น้องได้สำนึก ถึงความสุขที่เราได้รับ ขอ อัญเชิญ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลโลกจงดลบันดาลให้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระราชินีนาถ พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ จงทรงพระเจริญจงทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญทรงพระเจริญ
จงทรงพระเจริญ
ขอบพระคุณครับขอเสียงขอบพระคุณท่านอาจารย์ดวล ดำดีประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดกระบี่ครับขอบพระคุณครับคุณครูครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับเจ้าหน้าที่จะได้เคลียร์พื้นที่
ค่ะ
ดูแลคุณครูด้วยนะครับด้านหน้าเวทีอาจจะลื่นนิดนึงนะฮะ
ก็ใกล้จะถึง
ฝ่ายที่ต้อนรับ
เวลาที่หลายท่านรอคอยแล้ว
ครับ